ยอดจะสวยแล้วนะตัวนี้เนาะ
จ้า
พอดีสัมบ้านอีสานเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ น้องมาสรุปผลงานจ้ามีแต่ยอดสวยๆเนาะบ่าวต้อมเนาะงามขนาดเลย
ยอดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
อ่อนๆ
เหมือนผักหวานบ้านเราเลยจ้ะแบบนี้เนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้าผักหวานป่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าไทย FC ใหม่ FC เก่านะจ๊ะเนาะ พาเข้าป่าเก็บผักหวานนะจ๊ะพี่น้อง ยอดงามๆมีอยู่เนาะ
พอได้เก็บอยู่
บ่าวต้อม
สวัสดีครับ เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวรุ่งพามาเก็บผักหวาน ไม่ได้ขึ้นเขา มาหลายวันแล้วเนาะสาวลุง
จ้าเมื่อวานนี้ไปเก็บมันไปเบิ่งไปยามเฮ็ดก่อนเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า ได้3 ดอกเลยทำคลิปสั้นช่วงนี้ช่วงทำงานของบ่าวต้อม ยังไม่ค่อยว่าง
ถ้าเลิกงานไวกับพากันมาเนาะบ่าวต้อมเนาะถ้าเฮ็ดงานไกลๆพี่น้องจ้าบ่ได้ขึ้นเขาด้วยจ้ะ
จ้า
เพราะว่า ต้องเดินแต่หัวเช้าเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
แล้วก็ต้องไปทำงานไกลๆจ้ะ เก็บหัน พอตกตอนแรงมาก็บ่ค่อยได้ไปหาพี่หาน้องอัน ทาง YouTube เนาะบ่าวต้อม
จ้า เมื่อยพี่น้อง
ถ้าไปซ่าก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
พยายาม
แต่ยอดจะสวยได้จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวจะไปเที่ยวหาให้ทุกบ้านนะแต่ลง
จ้า บ่แม่นว่าพี่น้องมารับชมแล้วแล้วก็สิป้าทิมพี่น้องบ่แม่นนะจ๊ะ แต่แค่ไปซ่าเนี่ยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ไปช้าหน่อย
ปุ๊ยอดสวยๆเห็นไหม เก็บแล้วบ่าวต้อมเห็นบ่ยอดสวยๆนะ อันป่านี่ก็เฮ็ดก่อคือกันเนาะบ่าวต้อมแต่ก็บ่มีเด้อจ้ะพี่น้องอยากแรงจ้ะ
เห็ดกอ
ทางนี่บ่ทางสาวลุงฝนตกดีดี แต่ทางเขาเห็นตก2 มื้อ 3 มื้อแล้วเนาะบ่าวต้อม
จ้า รอนั่นแหละรอเกิดใหม่สักทีเดือนหน้านั่นแหละ
น่าจะเป็นเดือนหน้าจ้ะพี่น้อง
อดใจรอพี่น้องติดตามกัน ติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าต้อมไว้ยาวๆแต่มีคลิปเห็ดปุ๊บเดี๋ยวป้าต้อมจะรีบอัปเดตให้พี่น้องรับชมทันทีเลย แต่ตอนนี้มดแดงหลายเต็มต้นเลยเต็มแขนเลย
ออกมามาพี่
เอายอดนี้ก่อน
นี่ยอดเล็กๆเนี่ย
เอายอดนี้ก่อนตะลุง เอายอดนี้ก่อน
สวยๆเนาะ
ผิดกันนะพี่น้อง ผักหวาน ทางภาคใต้กับทางภาคเหนือผิดกันเลยเนาะยอด
เพิ่นขายอยู่ตลาดก็สิมีแต่รุ่นนี้เด้อจ้าพี่น้อง
รุ่นนี้เลย
รุ่นนี้จะเป็นบ้านเฮาเนาะบ่ต้อมเนี่ย
จ้ะ
ไปเก็บทางพวก
ไปหาต่อ
เนี่ยสวย ยอดสวยๆ
พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
พวกข้างบนยอดสวยๆบ่ต้อม
เดี๋ยว เล็มเอาข้างล่างไปก่อนพี่น้อง นี่ เล็มมาทีละกิ่งแบบนี้เลย ไม่ได้เล็มฮะเก็บทีละกิ่ง
นั่นดี นั่นดียอดนะ เนี่ย ยอดสวยยอดอ่อนอยู่เนาะ เก็บไปบ้านเลยแบบนู่นข้างบนบ่ต้อมมันจะยอดงามไปแน่
เห็น ผักหวานภาคใต้พี่น้อง ผักหวานป่า
ผลยอดจะยอดสวยๆบ่ต้องข้างบนเห็นไหม
อยู่กระบี่แล้วก็มีผักหวานกินนะสาวรุ่ง
จ้า
ต้องคนรู้พื้นที่จริงๆมาตรงไหนมีไม่มี
ถึงจะรู้ว่ามีผักหวานบ่ผักใต้มันบ่บ่ต้อง
จ้า
นู่นน่ะเจ๊พุ่นน่ะเท้าทางหน้าเจ้าข้างพุ่น
เดี๋ยวอย่างนี้กันหลายสาวรุ่ง โอ้ยสวยขนาดเลย
จะยอดสวยๆเริ่มเนี่ย
ต้องรู้จริงๆว่าพื้นที่ตรงไหนมีผักหวานเกิดไม่เกิด
เห็นบ่จ้ะยอดสวยๆจ้ะพี่น้อง มีแต่รุ่นนี้เพิ่นเด็ดขายเนาะบ่ต้อม
นี่
นี่จ้ะพี่น้อง
สวย ก็บ้านเราว่าแก่บะ เขาเรียกยอดเพลาด
ดีแซ่บเลยเนาะ
พอดีแซ่บ เพราะว่ามัน พอต้มกินยังติดใจโอ้มัน
ไปต้มทิเนาะมื้อหัน
ต้มทิ
แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง
บ่ต้มส่วนมากจะชอบต้มทิ
เต็มเลยบ่ต้อมเห็นนั่น
สาวลงแกงไข่ไข่มดแดงเอาไว้นะแต่ไข่มดแดงไม่มี
แซ่บเลย จะยอดสวยๆจ้ะพี่น้อง
มาเด้อใครอยากสิเก็บผักหวานมาเด้อมาเด้อ
<laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้องอย่าเก็บผักหวานอยู่ภาคทางภาคใต้ก็มีเด้อจ้า
มาเด้อมาเด้อใครจะเก็บผักหวานมาแม่ ยอดสวยๆนี่ โอ้ย สวยๆงามๆมันลูกบ่าวเขาเลย
อยู่ไหนยายอยู่โพเลียงบ่
<laughs>
สวยๆงามๆมันลูกบ่าวลูกสาวเขาเลย
สวยเนาะแม่เนาะ
กระบี่น้อยกระบี่น้อย
พี่ทางแม่พี่บ่ต้อง
นี่ อุ้ยตรงนี้จะหลาย
ยอดสวยๆเนาะข้างบนก็ยังเด้อจ้ะพี่น้อง
ยอดสวยๆยังใจเย็น ไล่ขึ้นไปเลย สงสัยจะเก็บไม่ทันแม่ละ
นั่นข้างบนนั่นลงมาแม่ นั่นน่ะยอดสวยๆเห็นปะ
เดี๋ยวสิ ใจเย็นใจเย็น แต่ลุงใจเย็นเก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันยายแล้ว
ยอดสวยๆจ้ะ
หนุ่มลงเอา
ยอดสวยๆแม่ข้างบนนะ
ใช่ไหม
ไม่รู้มันจะลงไหมถาม
น่ามีแต่ยอดสวยๆเห็นไหม
มันคิดว่ามันลงไหม
มันก็ไม่ลงมาไงยาย
ข้างบนนะเห็นไหม
<laughs> ดึง
ถามมันคิดว่ามดแดงขบแล้วไหม
ไม่ขบหรอกยาย
<laughs> นึกข้างบนนะ โอ้ มดแดงมีพร้อมเนาะบ่ต้อม
มันคิดว่ามดแดงขบไหม
โอ้โห ใจเย็นจ้ะ
สวยจ้า
จ้าจ้าจ้า
ยอดสวยๆด้วยจ้าพี่น้อง ผักหวานทางบ้านเฮากับทางผักหวานทางภาคใต้บ่คือกันนะจ๊ะ เนาะแม่เนาะ แถวอีสาน กับทางภาคใต้จ้ะพี่น้อง
แถวอีสานเขากินอ่อนๆแถวนี้เขา
ใบเพิ่นจะกลมๆเลยแม่แถวบ้านเฮาอ่ะจะออกกลมๆจักหน่อยจ้ะอันนี้ออกใบยาวๆโอ้มีแต่ยอดสวยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
เริ่มละ
แดง มดแดงกัดแข้งกัดขากัดเสียกับผ้ากัดลุกแขกลุกแขก
<laughs>
กัดแข้งกัดขากัดเสียกัดผ้ากัดตุ้ง
ยอดสวยๆเนาะจ้ะเนาะ
ยอดดิ
แฉตุ้งแฉ
ยอดงามขนาดเลย
แม่ตะกร้าเกือบเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง ทางพอนี้รุ่นนี้พอจีเอาไปต้มที่เรามาต้มเนาะ
เห็นไหม ต้มที่ลอยลอย
โอ้ยมีแต่ยอดสวยๆจ้ะพี่น้อง
ลอยแย่งเลงเลยพันนี้
ลอยลอยสาวลอยลอยลอย
ต้นเดียวตั้งหลายโอ้ยังหลายนะแม่เนาะทางเจ้าเนาะ เนี่ยยอดสวยๆเลยทางแม่เนี่ย
ขุน
สวยๆเลย
ลอยลอยสาวเอ้ยลอยลอย
<laughs>
ยอด
ยอดสวยเนาะมาต้อม
โอ้สุดยอดเลย โอ้โหมียอดเพลาด
เนี่ยมาต้อม ยอดสวยๆจ้าพี่น้อง
นี่นี่นี่
สวยป่ะแม่
นี่
สวยงามมาก
เดี๋ยว
สวยจัง
พี่มาต้อม ไปทางไหนละ นี่มาอะไร สวยๆจ้ะพี่น้อง พูดไปเอาทางแม่ก่อน
ต้นเดียวมีเป็นกำ หมดต้นแล้วต้นนี้ เอาต้นนู้น
นี่บ่าวต้อมยอดสวยมา
ตัวถูกมันตะแกง
แกงแซ่บบ่แม่ลูกมัน ลูกผักหวานบ่แม่นลูกมันจ้ะพี่น้องลูกผักหวานจ้ะ โน้มลงมาตัวนะ
เดี๋ยว
มันแก่หมดแล้ว
ต้องรอฝนตกมาเนาะแม่เนาะถึงจะแตกใหม่
พอได้กินได้เก็บอยู่เนาะ สวย
เนี่ยสวย
ๆยอดนี่สุดยอด มันใช้ความไวเลยนะแบบนี้นะ
ผู้ข้างบนข้างบนบ่ต้อง
วันนี้ไม่ต้องขอความไวนิดนึงมดหลาย โอ้โห
ดังหมดเลยจ้ะ เต็มเลยจ้ะพี่น้องยอดอันสวยๆจ้ะ
เอาไม่ได้แต่ลุง
ค่ะดิเนี่ยดิ
อยากเป็นเพี้ย เนี่ย
เป็นเพียบอะ
เนี่ยเป็นเพี้ยอย่างนี้
เอาบ่ได้เลยทั้งนั้น ไม่ยอดสวยๆจ้ะพี่น้อง
เป็นไอ้นั่น
ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยแม่ต้นนี้
เวลาเรากินไป
เนี่ย
มัน เจ็บคอมันคันคอนะ
ยอดสวยๆจ้าพี่น้องเก็บเลยจ้ะบ่าวต้อม ยอดสวยๆแล้วนะต้นนี้เนาะ
จ้า
พอดีสำบ้านอีสานเลยจ้ะพี่น้องจ้า
เก็บเพลินเลยจ้ะ แบบนี้
เก็บเพิ่นแล้วยอดสวย
อือหือ
ต้นต่ำๆเลยเนาะ ต้นต่ำๆสวยๆเลย
อือหือนี่ บอกให้ยายพักก่อนเสียงเราหอบ
เก็บแล้ว <laughs> ให้แม่
เราสะออนได้
เรามันมือเนาะแม่มันมือป่ะแม่ เก็บจนเพลินมันมือเลยจ้ะพี่น้องวันนี้ผักหวานหลายขนาดเลยจ้ะ
ชวนบอกยายไปเก็บผักหวานไปตีมานะ มาจากนู่นฝั่งนู้น สวยงามมาก
ทางแม่ก็ยังหลาย ยอดสวยๆเลยเห็นบ่บ่ต้อม เป็นหลิมเลยนะ บ่ต้อมเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บเลย สวยๆ
จับไม่ติด
ยอดสวยเลยต้น
หมดยัง
หมดแล้ว สวยๆจ้าพี่น้องโอ้ยยอดมีแต่ยอดงามๆเนาะบ่ต้อมไปเก็บต้นพุดมาดิ
ยอดสวยๆงามๆ
แม่ละว่าน้อย รุ่นนี้แม่แถวอีสานเพิ่นกินกัน
มันน้อยยาย ไปต้นนู้น
เก็บเลย
ลิแป๊บเดียวเลยนี่
สวยขนาดนั้น
สวยงามมาก
ยอดสวยๆจ้ะพี่น้อง
โอ้ ยอด โอ้ยคันจริง
ยอดงามๆเลยจ้ะพี่น้อง หมดแล้วแม่ต้นทีนี้
แล้ว
เบิ่งต้นนี้จ้ะพี่น้องกำลังแตกจ้ะ กำลังแตกยอดเลยน้องมาสรุปผลงานจ้ามีแต่ยอดสวยๆเนาะบ่ต้อมเนาะงามขนาดเลย
ยอดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
อ่อนๆ
เหมือนผักหวานบ้านเราเลยจ้ะแบบนี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้าผักหวานป่านี่
ไป
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดการใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวรุ่งและแม่ขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าพี่น้อง ติ่มตะกร้าเลยเด้อจ้าน้องบ่ต้อมกดลงก็
จ้า
<laughs> ลงอยู่บ่นะ
นี่ บลงแล้ว
<laughs> สามารถแล้วแม่นบ่
จ้า
ไป